ขอพิเศที่อวยดีไม่ดีขออวยไว้ก,ก่อนนะคะวันนี้พวกเราก็จะมาเ e ชั่นเอ็มวีเพลง Ice Cream ของแบล็คพิ้งซึ่งมีเซียนาโกเมสมาร่วมฟีเจอริงด้วยในครั้ง,งนี้นะ <Yeah. S 1> ก็เพลงนี้เป็นเพลง mm hmm. พีลิทที่สองต่อจากเพลงของยูไลอดมซึ่งเราก็ได้เลชั hmm. ่นไปเอาไปดูกได้นะขายของนิดนึง mm hmm. ก็ขอพูดไว้ก่อนว่า ไม่เคยฟังเพลงของคีเรน่ามาก่อนก็เลยแบบอาจจะไม่รู้ว่าสไตลก์การร้องเป็นแบบไหนแบบไม่รู้จะเข้าถึงไหมแค่กับฟังแล้วแบบรู้สึกแบบแปลกเลยต้องขอไปก่อนด้วยนะเขียไปดูวันเลย thank you yeah oh yeah <laughs> <laughs>

ชอบๆเบาบๆชิวๆ<ช>อันเนาะ<ช>กม็มีเพลงหนักแล้วก็ต้องมีเพลงเบาบ้างซึ่งเนี่ยแบบคุยกับคนแรเนี่ยก่อนที่เพลงหยออ่ะคุยกับเขาแบบเราจะได้เห็นแบบถึงติมจัมเมอร์ไหมนะ oh. มันก็คือแบบมันก็แบบไม่เชิงแบบจัมเมอร์ขนาดไหนปะแต่ว่ามันก็แบบออกแบบเหบมือนก็นั่นหรอมากแบบไอศครีมอ่ะแต่มัน<ช>แต่มันเป็นแนวแบบ น่ารักก็น่ารักอะแบบสดใสสดใสนิดน like <c oughs> er like ึงแต่ก hmm. ็ยังแบบคนแบบมีความเซ็กซี่อยู่บ้างอะไรอย่างนี้มีสีผมหลากหลายมากรอย่าอเยอะมากมิชามิทำผมสีอะไรไามทำฉงแบบเจนนี่ตอนเฮลเลีแดนะไฮอะไรชมพูอ่ะอืมใช่มีไฮไลท์ชมพูแล้วก็มีหัวเขียวเขียวแต่แซงก็ผมจรมงวงเหมือนเดิมทำเพลง สีทนเทาโม<ช>้โม้เจ้ยพี่ซูผมดำเหมือนเดิมเออจนนี่ผมชมพูก็มีแบบหัวเทาที่แบบมีสีแซมด้วยมันส,<อ>ส,สีดำสีดำแซมแซมอ่ะเออเอออันนั้นสวยนะกูอ่ะอันนั้นอันก็ดีเจนนี่แบบก็สีนาั้นอ่ะสวยชอบชอบลิซ่าผมยาวก็คือที่ถึงมาแบบตอนนี้<ม>ลิซ่าผมสั้นหรือผมยาวผมสัน้นแต่ว่าใส่บีแต่ผมสิแต่ผมสิ แต่ว่คือต่อผมตักอย่างนั่นแหละแบบคิดถึงมากแบบเพราะว่าลิซ่าผมยาวเแล้วแบบผมดำก็คือแบบสวยมากอืมแล้วก็เอมวีที่นี่คิดว่าน่าจะถ่ายกับคนทรวีบอ,อืมแต่ว่าฟังแบบเพลงก็ถ่ายที่เกาหลีมาสินเนก้าก็ถ่ายที่ยุโรปอืมก็คือคิดว่นนาน่าสวยนะสวยสวยเออ อหุ่นดีจังอืนโดยรวมเพลงก็ไม่ได้แย่ทำได้เรื่อยๆเลยใช่ก็มีฮอนหิดนหัวเป็นลิคีมิชิลิง่ะเอออืมนั่นแหละส่วนท่อนเลมิซ่าก็แบบไม่ได้หนักหน่วงขนาดนั้นใช่ใช่ใช่เข้ากับเพลงชุดคอสตูมคอสตูมดีทุกชุดเลยนะเพลงเนี้ยไม่มีไม่มีใครโดนแกงแบบก็เน้นความ พาเทลแล้วก็มีขาวดำอะไรนี้อือตัวเอ็นีีก็สีพาเทลเหมือนกันมันไม่ได้พาเทลขนาดนั้นอะพาเทลแต่แบบไม่ได้แบบสีนนะสดใสมันแบบพาเทลแบบเข้มขึ้นมาหน่อยพาเทลสดใสใช่อืมก็ประมาณนี้นแหละอืมีอะไรจะพูดอีกไหมไม่ไม่มีไม่มีแล้วงั้นก็ทั้งหมดเนี้ยเป็นความคิดเห็นจากเราสองคนนะคะถ้าใครอยาก ฟังเพลงไงพี่คีไมไบงเพลงฟิลลิ่งกับเจอหน้าโกรเมสเลยคะ่ะกดได้ที่ตรงนี้เลยคะ่ะแ <c oughs> ถ้าอยากจะติดตามาสลับสไครเราก็กดได้ที่นี่เลยโอเคตัวนิดนึงขออภัยจ้ะ